สวัสดีสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเอื้อยอ้ายน้องนุงลุงป้าอาวอาหมดสุขุสุขคนครับผม เถ่าตะแขวเตี้ยงนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับ ครับวันนี้มาผมพ่อครับสามทิดอยูผีครับอยู่หน้าพี่สาวอยู่หน้าทึ่งพี่ครับ ครับก็ออกมาเบิ้งนี่แหละครับออกมาเบิ้งให้เบิ้งหน้า หลังจากที่เขาออกมาเบิ้ง หน้าทึ่งคลิปที่แล้วโดนเตือบแล้วล่ะครับ ก็เลยสิมาเบิ้งอ้อยให้พี่สาว มันเป็นจังไหน โอ้ย มันเกิดตั้งแต่หมองมันซุ่มพี่น้อง หมองมันแห้งมันก็บ่เกิดปานใดแล้วครับนี่จังสี่กับพ่อเบิ่งอยู่นี่ เนี่ยหมองมันโน่นจังสี่กับหมองดินมันแห้งไหมครับ เนี่ยจังสี่ก็บ่เกิดครับ มันบ่ได้สูบน้ำใส่ก้อนนะครับตอนนั้นก้อนเฮาสิเอารถมาไถเนาะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็บ่ถึง 50% แล้วครับนี่มันเกิด ก็ต้องรอเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับเพราะว่าฝนมันก็ ลิ้นก็ตกมาใส่บางหันห้าเทียมันซุ่มจักหน่อยนะครับ ถ้าตาอ้อยตาหยังบ่บอดก็คือสิเกิดอยู่ดอก นอกจากตาอ้อยพันธุ์อ้อยที่เฮา ปลูกลงไปมันบอดเนาะครับมันก็สิบ่เกิดมันเน่ามันหยังไปจังซั่นครับ จังเสีย ปลูก ปีที่ผ่านมาหมองจังเสียมันซุ่มมันเกิดอยู่เด้ครับ ถ้าหมองจังสี่ก็ ยอมรับอยู่ว่ามันแห้งเพราะว่ามันเป็นคันแท่นะครับ คันหน้า สามก็คือสิสามหลายแท้พี่น้อง สามก็ต้องเอาตออ้อยนะครับตออ้อยอยู่พุ่นละ ถ้าเฮาตัดอ้อยออกก็จัง ทยอยเอาลงมาสามเนาะครับ เอาล่ำมาสามบ่ไหวแล้วนี่ สามก็ต้องรอพุ่นแล้วฝนตกลงมาใส่พุ่นแล้วครับ จังเสียโอ้เกิด บ่ถึง 50% ซ้ำพี่น้องก็สิ40 60 50 50นี่แหละครับอยู่ประมาณนี้แหละ เอาจังค่อยแก้ค่อยไขกันไปครับ เกิดได้ซ้ำใดก็เอาไปก่อนเนาะ เพื่อเทียบตาเขาบ่บอดบ่หยังบ่เน่าบ่หยังเขาเทียเขา ถือฝนถึงหยังฝนตกลงมามันแทงมัน ปงนอขึ้นมาครับ ที่มาเบิ่งอัน มันอัน อยู่ไฮ่น่ะนำ ที่จ่งไว้นั่นครับ บ่ทันได้กู้ง่ายดอกพุ่นละ ฝนตกฝนลงลงมาพุ่นละครับ ตกแฮงๆ พุ่นละ พอแต่เฮากู้ออกแล้วมันไถปลูกได้จังซี่ครับ จังสิกู้ เกิดเป็นยอมเป็นยอมอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนทางนี้เกิดไคแน่อยู่ครับ อากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา หมอกแฮงมื้อนี้หมอกแฮงครับ เช้านี้หมอกแฮง หมอกแฮงอีหลีเช้านี้ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่ 2 นะครับ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 ครับ สามทิดก็ได้ทำการทำงานคือเก่าแล้วมื้อนี้ ก่อนสิไปทำงานครับ ก็เลยผ่านมาทางนี้ เพราะว่ามันก็ลัดไปสถานที่ทำงานของสามทิดได้เนาะครับ ลัดไปบ้านน้อยๆ นี่ครับ บ้านสัมพันธ์บ้านน้อยนี่ครับ โอ้ หญ้าทางพี้ก็บงขึ้นหลายแล้ว ใกล้สิได้มาสับมาเสียคือกันแล้วครับนี่ ก่อนที่มันสิยาวเนาะครับ เอาเติบสวยเติบแล้วครับ 7 โมงกว่าแล้ว ไปเบิ่งมันอยู่ไฮ่กัน ขี่กายไปอยู่ครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งอีกเรื่อยๆ ครับ อัปเดตเรื่อยๆ เนี่ยหม่องมันซุ่ม อ้อยก็เกิดดี หญ้ามันก็เกิดดีครับ ไปขึ้นไปเทิงไฮ่พี่น้อง อ้อยนี่เพิ่นก็บ่ทันได้มาตัดดอกครับ ขายเหมาให้เพิ่นแล้วละ เพิ่นก็สิยากทางอื่นอยู่ครับ เพิ่นก็สิเอาไว้พุ่นละ ท้ายๆ พุ่นละ เหลืออีกเวลาเดือนสองเดือนอยู่ดอกครับ นี่ ของสามทิดก็แปลงนี้ครับ แปลงนี้ครับ ส่วนแปลงพุ่นที่เป็นของพี่สาวครับ แปลงนี้ก็ว่าสิเอาไว้แล้วครับ ที่เอาไว้อีกตอนหนึ่งเนาะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาดีมันงามก็สิมาเพี้ยนเอา พอได้ไปเฮ็ดพันธุ์ สิได้เอาลงไปนาพุ่นครับ นาตีนบ้านพุ่นครับ อันนี้คันมันเกิดบ่ดีก็สิเอาออก ถ้าเกิดดีก็สิเอาไว้ครับ มาตั้งไฮ่ก็เห็นดอกจานแล้วครับ โอ้ย ดอกจานเนาะพุ่นครับ ไกลจักหน่อย สามทิดซูมมาครับ อยู่ไกลจักหน่อย เหลืองแดงเต็มต้นเลยครับ ดอกจาน ฝนตกก็พอดีได้ไล่ละพี่น้อง เทิงไฮ่ก็ได้ ฮอยไก่ป่าครับ เขี่ย ไก่หลายครับ อยู่เทิงนี่ อยู่เทิงดอน เทิงไฮ่นี่เนาะครับ พู้นนะ มีแต่ฮอยไก่มาเขี่ยครับ ตกพอดีได้ไล่นี่แหละ แวะเบิ่งไฮ่สักคราวซะก่อน ว่าแม่นฝนสิตกแฮงครับ ทางพี้บ่แฮงคือกัน พอละลายนี่แหละ แล้วก็รอให้ฝนมันตกแฮงๆ พุ้นละครับ ให้ดินมันซุ่มมันไถเข้าก่อน สิได้จักรถอยู่หนองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ราคามันก็เริ่มขยับลงจักหน่อยแล้วครับ 3 บาท 40 50 ตังค์นี่แหละตอนนี้ครับ 50 60 ตังค์นี่แหละ ตอนที่เฮากู้มันก็ได้อยู่เนาะ 3 บาท 80 อยู่ครับ อ้อยครับ ราคาพอฟังปีนี้ คนปลูกอ้อยหลายครับ ปลูกอ้อยหลาย ปีหน้าอ้อยน่าสิหลายครับ ของสามทิดก็มีอ้อยใหม่อยู่หน้าโคกนั่นละ นี่ก็เป็นอ้อยต่อ นี่ก็สิลัดไปนี่แหละครับ ทางไปทำงานลัดไปนี่ ไปเข้าบ้านน้อยนะ ก็ออกไปทะลุสำนักงานสามทิดแล้วเนาะครับ ไปสวยแล้ว สามทิดก็สิขอตัวไปทำการทำงานก่อนครับ 7 โมงกว่าแล้ว พุ้นตะเว็นก็สูงแล้วครับ เอาครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ